ให้พี่น้อง เอฟ ซี อย่างเพิ่นทาโดน
ครับ วันนี้ พอได้มากก็ว่าจะไปซื้อก็เลยบ่ทันหมู่ซ้ำ
บ่ท่าน
โอ้โห
บ่มีเบิด
ครับ คำเตือนการจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมือในแอดพายซีมาตามแนวทางเลขลับ มีที่มานะครับมือนี้แอดจะพาสอบถามพ่อโชคชัยนะครับจะเอาให้แบบ ชุดเด็ดๆชุดเน้นๆแล้วก็ชุดตรงชุดกลับตัวไหนตัวตรงตัวไหนตัวกลับตัวไหนที่มาจริงๆนะครับเดี๋ยวลุ้นด้วยกันในคลิปนะครับผมรับรองว่าคลิปนี้เด็ดเด็ดแน่นอนนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมไปครับผมตามแอดเข้ามารับชมรับฟังแนวทางเลขลับมีที่มางวดที่แล้วศูนย์หกตัวเดียวนะครับงวดนี้ตัวไหนลุ้นน้ำกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
โชคชัย
สวัสดีพ่อโชคชัยนะครับผมที่มาของเลขลับ
ครับ
มีที่มานะครับงวดที่แล้ว ตัวใดครับพ่อ
งวดที่แล้ว หกศูนย์ศูนย์หกครับ
หกศูนย์ศูนย์หก
หกศูนย์ศูนย์หก
ครับ
ตัวเดียว
ตัวเดียวนั่นปะครับ
ครับตัวเดียวครับ
โอ้ย
กับเข้า
สุดยอดเลยนะพ่อเนาะคักอีดีตัวเดียวหางเดียว
ครับ เพื่อนให้มาตัวเดียวหางเดียวสุดยอดของเพื่อนอีหลีครับ
ครับผม ก่อนที่
บ่หลาย
ฟังชุดเดียวขอความฝันพ่อก่อนจะ สามนาทีเนี่ยพ่อพ่อฝันว่าจังใดครับที่ว่าพ่อฝันได้ได้เป็นตัวมา
เลขฟันโต
แม่นครับผม
สองหกมาครับ
ครับผม
สองหกนั่นได้ตองวดเนาะฝัน
ครับ
มีคนมาคล้ายๆเสียงบอกนั่นล่ะเป็นเสียงมาบอก
ครับ
ว่าสองหก
อ๋อ
กับท่อนี่
อ๋อตอนนี้เลย
แมน
อ๋อฝันอยู่บ้านนี่บ่พ่อ
อยู่บ้านนี่แหละครับ
อ๋อฝันอยู่บ้านอาจจะเป็นผู้บ้านเนาะพ่อ
แม่น่าจะเป็นผู้
อาจจะเป็นผู้บ้าน
ก็เลยอัน มันต่องวดพอดีผู้ใดถามก็ว่าได้มีเลขมักบ่ก็ว่าสองหก
อ๋อครับผม
ก็เลยว่าเป็นเลขมัก
ครับ
คือมักตัวเดียวนั้นแม่นบ่ตั้งแต่ตองหวนมา
ครับมักตัวเดียวสองหกก็ว่าเป็นเลขมัก
อ๋อเลขที่ไปที่มาของเลขมักนี่คือที่พ่อฝันได้
แมน
อ๋อตั้งแต่ตองวดเลย
แมนครับแมน
อ๋อครับผม
ภูมิเจ้าที่หายดีเนาะ
ครับ
ครับ
คิดว่าเนาะ
เพราะว่าเพิ่นมา
แอดกา
ครับผม
บอกเลยนะสองหกแล้วก็เงียบไปนะคล้ายๆเสียงมาเว้านะ
มันก็เงียบไปเลยแม่นบ่
ก็เลยว่าเป็นเลขมัก
เป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายครับตอนนั้น
เป็นผู้ชายครับ
เสียงผู้ชายเนาะ
ผู้ชาย นั่นแหละที่มาสองหก
ครับเพิ่นเคยมาบอกจากเทียบ่พ่อ
ก็บ่
บ่เคยเที่ยแรกแม่นบ่พ่อที่มาบอกสองหก
บ่เคย เทื่อแรกครับเทื่อแรกครั้งแรก
อ๋อเที่ยแรกบ่แน่อาจสิ เลขสอบพ่ออาจสิมาบนเลข ลับอาจสิมาล่างมาเทั้งบนเทั้งล่างเนาะพ่อเนาะ
ครับมันอาจสิมานำกันเนาะ
ครับ
ครับ
เป็นไปได้เดิ
อาจจะเป็นไปได้ครับ
ครับ
เพอทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดเนาะ
ครับเพราะว่า งวดก่อนนี่พ่อได้แต่เลขลับเนาะครับชุดเดียว
แม่นครับ
งวดนี้มีเลข
ชุดเดียวก็คักเนาะ
มีเลขมักนำ
ชุดเดียวโคโลนี่คือคักแท้
ครับ เสียดายเนาะบ่ได้มาเฮ็ดคลิป วันนี้ก็สิได้คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ได้ให้เข้างวดนี้
ได้คือเก่าได้มาแล้วบ่พ่อ
เอองวดนี้ ได้มาแล้ว
เพิ่นโทรมาบอกจังใดเนี่ยพ่อ
มือนั่นเพิ่นก็โทรมามือวันที่นัด เอฟ ซี วันที่สิบสองเนาะ
ครับ
ก็โทรมาประมาณสามโมงนี่แหละครับ ก็โทรมาครับ
สามโมงเช้าบ่ครับ
สามโมงเช้า
อืมเก้าโมงเช้านี่เนาะ
สามโมงสองสองโมงขอสามโมงนี่แหละครับ
ครับ
คุยกับเพิ่นแล้วก็ เพิ่นก็ว่าได้แล้วเด้อเลขเลขมาแล้ว
ครับ
เพิ่นก็บอก
อืม
เขาเพิ่นพอเพิ่นเบิดหนึ่งก็ไปเฮ็ดงานนะครับมื้อนั้น
ครับ
อืม คุยกับเพิ่นบ่โดน
ครับ เพิ่นก็มาแบบ ให้ปุ๊บเพิ่นก็วางเลยจั่งซี้บ่
แม่นมันก็คุยกันจักหน่อยก่อน คุยกันเว้ากันรู้เรื่องพุ่นละครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเพิ่นก็ว่ามั่นใจอยู่งวดนี้ก็ได้
เพิ่น
เพิ่นว่ามั่นใจอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่
ครับ
เพิ่นบอกว่า
เพิ่น เพิ่นได้บอกว่า เน้นล่างเน้นบนบ่ครับ
บ่ครับบ่ได้บอก
อ๋อ ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
เฮาก็ต้องไปทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ไปกลับด้วย
ไปกลับพร้อม
ครับ ไปต้องไปกลับน้ำครับ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบอกมาหันตัวเดียวบอกตัวตรงมาตัวใดครับที่เพิ่นบอกมา
งวดนี้เพิ่นบอกตรงๆมาห้าศูนย์นะครับ
ห้าศูนย์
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 ห้าศูนย์อันนี้คือคือ คือตัวตรงจากผู้เพิ่นให้มา
ครับผม ห้าศูนย์
แต่ว่าทาง
ตรงๆเลยครับ
แอดมินหรือว่าทาง
เอฟ ซี
เอฟซี
สิกลับ
นี่ก็ต้องให้กลับเอาเนาะ
ครับ
กลับเป็น
ศูนย์หาน้ำครับ
ศูนย์ห้า
ศูนย์หานำ
แต่ตัวตรงนี้คือห้าศูนย์
ครับผมห้าศูนย์
ตัวตรงเลยนะครับผม
แม่น
แต่ที่ว่า เอฟ ซี ที่ว่าศูนย์ห้าห้าศูนย์จักสิไปเอาตัวใดบัดทีนี้อันผู้ใดเบิ่งคลิปนี้รู้เลยว่าตัวตรงตัวใดนะครับผม
ตัวตรงหาศูนย์นะครับ
ตัวตรงห้าศูนย์
ครับ
นะครับ
เพราะว่าหาเรื่องเทียการเฮ็ดคลิปเพิ่นเฮ็ดแบบฟ้าวๆเนาะเลยบ่ฮู้ว่า
ครับ
มันตรงตัวได้เป็นตัวตรงตัวได้เป็นตัวกลับนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
คลิปนี้ก็จะได้ชัดเจนกันไปเลยนะครับผม
แต่ว่าได้ยินข่าวว่าอันเนาะได้ล่ะ ไปหนองหานมื้อนี้ไปซื้อไปธุระ หาศูนย์บ่มีจักแผง
โอ้ห้าศูนย์หมดทุกแผงเลย
โอ
เบิด้
<laughs>
ได้ยินครับว่าบ่มีแล้ว
ครับ
เกี่ยงแผงไปแล้ว
เกลี้ยงแผงไปแล้ว
โอ้โธ่
ว่าสิไปหาเอาจักสองสามใบแน่ว่าซั่นทำบ่มีไปธุระ
ทางสุขไส้นี่ก็สิไป
ไปหลายแผงแล้วครับบ่มี
ทางสุขไส้ก็สิไปหาหยิบจับคือกันแม่นบ่
ครับแต่บ่มีครับบ่ทันเขาเจ้า
บ่ทัน
บ่ทันเลยบ่เพราะว่าได้มาก็ปล่อยไปเลย
แม่น เว้าให้พี่น้อง เอฟ ซี ย่านเพิ่นท่าโดน
ครับ บัดนี้ พอได้มาก็ว่าสิไปซื้อก็เลยบ่ทันหมู่ซ้ำ
บ่ทัน
โอ้โห
บ่มีเบิด
ครับสงสัยเพิ่นท่าอยู่หน้าแผงแล้วล่ะ
บ่รู้คือกันครับ
<laughs> เห็นคลิปเพิ่นก็สิดึงกันเลย อ๋อ
เกลี้ยงแผงเลยครับพี่น้อง
ครับ ให้โชคดีกันทุกคนนะครับ งวดที่
เขียน
งวดที่แล้วนี่
ตัว
เข้าตัวตรงหรือตัวกลับครับ
เข้าตัวกลับครับ
อ๋อ เข้าตัวกลับ
งวดที่แล้วเพิ่นให้หกศูนย์
ให้หกศูนย์บ่งวดที่ผ่านมา
แต่มันออกศูนย์หกนะครับ
อืม ครับผม งวดก่อน
ครับ
ออกตัวกลับ
ครับ
นะครับ
ออกทางช่องเพิ่นอยู่บอกเพิ่นว่าหกศูนย์ศูนย์หกอยู่
ครับ
แต่มันมันออกตัวกลับครับ
ครับ
ออก
แต่ก็ชุดเดียวจั่งใดก็ต้องกลับเนาะ
ครับเฮาก็ต้องกลับ
ครับ สำหรับแนวทางของคุณพ่อโชคชัยนะครับผมหรือว่าทางทางช่องของพ่อนี่โชคชัยพาปัง
โชคชัยพาปัง
โอ้ เอฟ ซีบอกว่าหาจังใดก็หาบ่เห็น
โชค
โชคแสโชค
โชคชัย
โชคชัย Channel ก็มี
โชคชัย Channel ทั้ง YouTube ครับ
อ๋อทาง YouTube นี่เป็นโชคชัย
YouTube ก็มี
Channel นะครับทาง
โชคชัย Channel แล้วก็
ทางแอปสีฟ้านี่คือโชคชัยพาปัง
ครับผม
งาน
อ้าวนะครับ เอฟ ซี ก็โทรมาถามหาบ่เห็นแอดหรือจังใดคนวะอ้าวก็ลองเข้าไปเบิ่งหาใหม่เด้อครับเด้อว่านี่เห็นเห็น
ครับมันมีหลายๆช่องอยู่ที่ถ่ายทำ
ครับ หรือว่าติดตามจากทางช่องที่ทายก็ได้นะครับตัวเดียวตัวเดิมหรือว่า
ครับ
เอฟ ซี อยากจะเป็นเข้าไปเป็นกำลังใจของคุณพ่อโชคชัยนะครับก็เข้าไปเป็นกำลังใจไปกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมสำหรับแนวทางนี้ได้เหมือนกันทุกคนแม่นบ่ครับผม
ครับได้ทุกคนครับ
อ๋อครับมีมีช่องอื่นพิเศษบ่ครับนี่
บ่มีซ้ำกันเบิด
ซ้ำกันหมดโอ้เนี่ย
เพราะว่ามีแต่ทีมงานเดียวกัน
ครับผมได้เหมือนกันหมดทุกคนนะครับนอกจากสิถามเอาเท่านั้น
ครับได้เหมือนกัน ครับ
ครับผมคือมื้อนี้ก็มีตัวตรงก็คือห้าศูนย์
ครับผม
อ่าห้าศูนย์ถึงอยู่นะครับ
ครับหาศูนย์ศูนย์หาตัวครับครับ
ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าคือตัวกลับนะครับสำหรับความฝันความฝันก็เป็นสองหกหกสองนะครับถ้าสิกันก็จะเป็นกันหกเป็นเก้านะครับเนาะเพื่อเพื่อภูมิเพิ่นบอกบางมองเพิ่นสิบอกสองหกแต่บางภูมิเพิ่นก็ให้ตรงเด้ครับ
ครับผม ครับ
บางภูมิเพิ่นก็สิให้กลับคือคือแต่ละภูมิเพิ่นบ่คือกัน
บ่คือกันเนาะ
ครับ บางเที่ยผมเคยไปนอนอยู่ผมสมมุติได้สองหกจังซี้เพิ่นเอาเก้ามาใส่หน้าก็มีได้เก้าสองหกจังซี้ก็มีเด้ครับ
จังสี่บ่ครับ
แม่นครับคันสิได้สามตัวเพิ่นสิอยู่ในนั้นล่ะเออเพิ่นสิให้
อืม
อ่ะเดี๋ยวเขียนตัวเลขให้
อ่ะเขียนแล้วก็
คุณพ่อโชว์นะครับผม
เขียนตัวใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมรับมีที่มาเนาะครับ
ครับผม
ห้าศูนย์แล้วก็ชอบ
เลขสอบนะครับ
สองหก
ครับ
หกสองครับผมอันนี้คือตัวเลขแนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมนะครับ คุณพ่อได้มาก็เอามาแบ่งปันนะครับแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผม เห็นหมดทุกช่องเห็นหมดทุกท่านนะครับผม
ชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนนะครับคือ ห้าศูนย์นะครับตัวตรง ศูนย์ห้าคือตัวกลับนะครับ ตัวชอบชอบนี่พ่อมักสองหกหรือหกสองครับพ่อ
สองหกครับ
สองหกนะครับผมเดี๋ยวขีดเส้นใต้ไว้ให้ด้วยนะครับ ขีดเส้นใต้นะครับผมบอกวงกลม
ครับ
วงกลมแล้วเพิ่นว่ามันสิอยู่ มันสิอยู่ในกระดาษ ขีดเส้นใต้มันก็จะได้ออกน้ำกัน อันนี้นะครับผม ไม่แน่งวดนี้อาจจะได้บนล่างนะครับผม คัน คันแรกๆจังสี่คันเขางวดแรกงวดสองมันสิได้ มันสิได้เรื่อยๆนอกจากสี่เขาสองสามงวดแล้วเขาไปตามงวดที่สี่ผุนมันค่อยสิรุด
มันคือรถคือว่าอันนี้อันนี้เป็นงวดที่สองด้วยครับ
แม่นครับมันเขาหลายงวดแล้ว
เอฟซี
อันนี้เพิ่งเข้านะครับ
อันนี้งวดที่สองนะครับ
งวดนี้คืองวดที่สองนะครับงวดแรกเข้าไปแล้ว ศูนย์หกนะครับผม อ่ะมื้อนี้ก็ ขอบคุณคุณพ่อนะครับผม
ครับ ขอบคุณโชคชัยครับ
สำหรับแนวทางครับผมขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนะครับผม
มาหาเขา
ครับผมสำหรับแนวทางของ ลับ นะครับผมเลขลับมีที่มานะครับได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับชัดเจนทุกคำพูดนะครับผมสำหรับตัวตรงตัวกลับตัวไหนรู้ด้วยกันแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ